สวัสดีครับ วันนี้ผมมีชุดเครื่องเสียงไฮไฟแยกชิ้นสำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะระดับราคาเอื้อมถึงได้จากแบรนด์ Cambridge Audio มาแนะนำกันครับ ปัจจุบันเราจะเห็นผู้ผลิตเครื่องเสียงมากมายหลายยี่ห้อนะครับ แต่หนึ่งแบรนด์ที่นักเล่นเครื่องเสียงรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ Cambridge Audio โดยยี่ห้อนี้เนี่ยมีประสบการณ์ในการผลิตเครื่องเสียงเนี่ยมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งสินค้าที่ทาง Cambridge Audio ออกแบบและผลิตจำหน่ายนะครับ ก็มีมากมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น system ฟังเพลง อย่างชุด Integrated Amp Pre Power Amp เครื่องเล่น ซี ดี เครื่องเล่นแผ่นเสียง ไปจนถึง System Hometheater และลำโพงรูปแบบต่างๆ ก็มีครบถ้วน ซึ่งสินค้าที่จะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ จะเป็นชุด system ฟังเพลงแบบไฮไฟแยกชิ้น ประกอบไปด้วย Integrated Amp สอง รุ่น คือ เอ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า เอ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า และเครื่องเล่น ซี ดี สอง รุ่น คือ เอ เอ็กซ์ ซี ยี่สิบห้า กับ เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า ครับ ซึ่งข้อดีของชุดเครื่องเสียงแยกชิ้นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือการควบคุมสัญญาณรบกวนภายในเนี่ยจะทำได้ดีกว่าชุดเครื่องเสียงแบบสำเร็จรูปที่รวมทุกอย่างอยู่ในตัวถังเดียว และในส่วนของภาคจ่ายไฟที่แยกของใครของมันโดยเฉพาะนะครับทำให้สามารถจ่ายกระแสเลี้ยงวงจรได้อย่างเต็มที่ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลถึงคุณภาพเสียงเป็นอย่างมาก และสำหรับใครที่ต้องการจะอัปเกรดในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายไฟ สายลำโพง สายสัญญาณ หรือแม้แต่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยชุด system เครื่องเสียงแยกชิ้นแบบนี้เนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ยืดหยุ่นกว่า แต่แนวทางนี้เนี่ยก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ ก็คืออาจจะทำให้งบประมาณสูงขึ้น แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ AX Series เนื่องจากเป็นชุดเครื่องเสียงราคาเอื้อมถึงได้ง่าย ซึ่งรุ่นที่เห็นตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เครื่องละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ สำหรับดีไซน์ของ Cambridge Audio ถือว่ามีเอกลักษณ์มากนะครับ โดยในส่วนของแผงหน้าเนี่ยจะใช้สีที่เรียกว่า Lunar Grey และในส่วนของฐานรองรับตัวเครื่องทางด้านหน้านะครับ ได้รับการออกแบบรูปทรงให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยดีครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างของแต่ละรุ่นกันก่อนนะครับ เริ่มกันที่ Integrated Amp โดยรุ่น เอ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นเล็กเนี่ย การควบคุมต่างๆเนี่ยจะทำผ่านปุ่มปรับหมุนทั้งหมด เริ่มตั้งแต่ปุ่มปรับทุ้มแหลม ปุ่มปรับ volume ปุ่มปรับ balance ซ้ายขวา และปุ่มเลือก Input แหล่งโปรแกรม ถัดมาคือ เอ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า นะครับ รุ่นใหญ่ รุ่นนี้เนี่ยจะเพิ่มการควบคุมผ่านทางรีโมทคอนโทรลไร้สาย นอกจากนี้ยังมีแผงหน้าปัดสามารถดูสถานะการทำงานได้จากระยะไกลนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหน้านะครับ หากเป็นรุ่นเล็กเนี่ยจะมีช่องต่อแบบ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลเนี่ยเพียงแค่ช่องเดียว ในขณะที่รุ่นใหญ่ เอ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า เนี่ยจะมีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิล ขณะเดียวกันก็จะมีภาคขยายหูฟัง สามารถเชื่อมต่อหูฟังแบบ หกจุดสาม มิลได้ด้วย ในส่วนของจุดเชื่อมต่อสัญญาณทางด้านหลังนะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะมีช่องต่อสัญญาณทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกัน แต่ความพิเศษของรุ่น เอ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า เนี่ยก็คือจะติดตั้ง phono หรือภาคขยายสัญญาณของเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาด้วย สามารถรับสัญญาณจากหัวเขียน เอ็ม เอ็ม โดยตรงได้เลย คุณภาพเสียงที่ได้ก็นับว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวท้ายคลิปมีให้ลองฟังกันครับ และสำหรับใครที่วางแผนจะอัปเกรดสายไฟนะครับ รุ่น เอ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า เนี่ยจะทำได้ง่ายกว่า เนื่องจากว่าเป็นมาตรฐานแบบ ไอ อี ซี รองรับสายไฟขนาดใหญ่ได้มั่นคงกว่ารูปแบบ ซี เจ็ด หรือแบบหัวเลขแปดของรุ่น เอ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า ความแตกต่างภายนอกผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูภายในกันบ้าง ซึ่งขอบอกว่า สอง รุ่นนี้ก็ดูต่างกันมากทีเดียว โดยในส่วนของรุ่นใหญ่นะครับ เอ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า เนี่ยจะเห็นว่าจะใช้หม้อแปลงแบบโทรอยนะครับ และในส่วนของวงจรภาคขยายเนี่ยจะสามารถจ่ายกำลังขับได้ สามสิบห้า วัตต์ที่ แปด โอห์ม ในขณะที่ เอ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า เนี่ยจะใช้หม้อแปลงแบบ อี ไอ ส่วนวงจรภาคขยายเนี่ยจะสามารถจ่ายกำลังขับได้ต่ำกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ที่ แปด โอห์ม ถัดมาเป็นความแตกต่างของ CD Player กันบ้างนะครับ ถ้าสังเกตจากภายนอกเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนกันมาก ถ้าไม่สังเกตชื่อรุ่นเนี่ยก็แทบจะแยกความแตกต่างไม่ออกนะฮะ แต่ว่าจุดที่ต่างกันจริงๆเนี่ยก็คือทางด้านหลังนะครับ โดยในรุ่น เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยจะมีจุดเชื่อมต่อสัญญาณ Digital Output แบบ Coaxial ให้ด้วยนะฮะ ถามว่าดียังไงจุดนี้เนี่ยในกรณีที่ต้องการจะอัปเกรดในอนาคตเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อสัญญาณไปยังภาค แดก ภายนอกได้ ในส่วนของจุดเชื่อมต่อสายไฟนะครับ เครื่องเล่น ซี ดี ทั้งสองรุ่นเนี่ยจะใช้รูปแบบ ซี เจ็ด หรือหัวเลขแปดทั้งคู่ ทั้งคู่เนี่ยถูกออกแบบให้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ ก็จะสามารถอ่านแผ่น ซี ดี ในรูปแบบของ ซี ดี Audio อย่างเดียว แต่ว่าถ้ามีแผ่น ซี ดี ที่บรรจุไฟล์เพลงแบบ เอ็ม พี สาม หรือ ดับเบิลยู เอ็ม เอ เนี่ยก็สามารถเอามาเล่นได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของภายในนะครับ เครื่องเล่น ซี ดี ทั้งคู่เนี่ยจะใช้ แดก ชิป แบบ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ จาก Wolfson นะครับ รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม แปดห้าสองสี่ ซึ่งถือว่าเป็น แดก ชิป ยอดฮิตที่มีคุณภาพสูงราคาคุ้มค่านะครับ ในด้านการใช้งานนะครับ ผมได้ทดลองเสียงกับลำโพง สองสาม คู่ ผลจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันครับ
That is why all the girls in town follow you all around. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer. It wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do.
จะเห็นว่าทั้ง เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า และ เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า เนี่ยสามารถตอบสนองการใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับ เสียงกลางดีมาก แต่มีคำแนะนำสำหรับการ matching ลำโพง รวมถึงปัจจัยแวดล้อมที่อาจส่งผลถึงดุลเสียงเล็กน้อยครับ โดยในรุ่น เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า เนี่ยจะเหมาะกับลำโพงที่มีน้ำเสียงออกไปทางอิ่มหนานิดนึง เนื่องจากสไตล์จะออกไปทางกระชับฉับไวกว่า เบสเก็บตัวเร็วกว่า ส่วน เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า เนี่ยจะสามารถ matching กับลำโพงได้หลากหลาย ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะภาคขยายที่มีกำลังขับสูงกว่าเล็กน้อย หากฟังกับแผ่นเพลงแนว audiophile เนี่ยการถ่ายทอดน้ำเสียงจะดูกลมกล่อมกำลังดี รายละเอียดเสียงชัดเจน หรือแม้แต่การฟังกับแผ่นซีดีทั่วๆไปก็ยังให้เนื้อเสียงที่ดี มีน้ำมีนวลกว่าชุดเครื่องเสียงแบบสำเร็จรูปครับ สำหรับราคาของชุดเครื่องเสียงแยกชิ้น AX Series มีดังนี้ครับ สรุปเป็นแนวทางสำหรับใครที่สนใจจะใช้งาน AX Series นะครับ หากใครที่มีงบประมาณจำกัด ไม่สนใจฟีเจอร์ยิบย่อยต่างๆ อย่างเช่นการควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล หรือแม้แต่การเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียง Integrated Amp รุ่น เอ็กซ์ เอ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นเล็กเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่ถ้าว่าถ้ามองว่าการควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลไร้สายจากระยะไกลเนี่ยเพิ่มความสะดวกได้มาก ขณะเดียวกันเนี่ยก็เผื่อไว้ว่าอนาคตเนี่ยจะเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ย เอ็กซ์ เอ สามสิบห้า ก็สามารถตอบสนองได้ดีกว่า และในส่วนของเครื่องเล่น ซี ดี ทั้งสองรุ่นนะครับ อันนี้สามารถตัดสินใจได้ง่ายๆเลยก็คือดูว่าอนาคตเนี่ยเราจะเชื่อมต่อกับ แดก ภายนอกไหม ถ้าไม่มีความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ แดก ภายนอกเนี่ยรุ่นเล็กอย่าง เอ เอ็กซ์ ซี ยี่สิบห้า เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นว่าอนาคตเนี่ยอาจจะลองอัปเกรด แดก ภายนอกดูเนี่ยช่องต่อ Digital Coaxial Out ของ เอ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า เนี่ยก็ถือว่ามีความคุ้มค่า ก็สามารถเลือกรุ่นนี้ได้เลยสำหรับใครที่สนใจ system ฟังเพลงแยกชิ้น AX Series สามารถไปทดลองกันได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และ Power Buy ครับ และนี่ก็คือ Cambridge Audio AX Series ครับ